สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับไม่ได้มาเล่นให้ชมไม่ได้มาพากย์ให้สนุกสนานสักเท่าไหร่แต่วันนี้จะมาทำการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับ ทั้ง ห้า ท่านนะ ที่จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลเจ้า Lantern ตัวนี้ครับผมนี่ Lantern ครับปืนของไททันนะนะครับ วันนี้เราจะมาประกาศผลกันแล้วนะ ว่าใครจะได้ไปบ้างนะ จะดูซิว่าจะมีคนไทยได้เยอะไหม หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด เออ อันนี้ก็ตังก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะ ในการจับรางวัลครับ แต่ก่อนที่จะไปจับรางวัลกันนั้นนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆสักนิดนึงก็คือนะครับ เพื่อนๆหลายคนบอกว่า คืออยากให้ผมเนี่ยทำการแจกหุ่นบ้าง แจกไททันบ้าง แจกนู่นแจกนี่บ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าการแจกของของผมนั้นนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ครีเอเตอร์ตัวเล็กๆนะ ก็เลยแจกได้แค่แบบ จี เอ็ม เขาให้แจกทางค่ายเกมให้แจกอะไร ผมก็แจกได้แค่ตามนั้นครับ ผมไม่สามารถแจกได้เองตามใจชอบนะครับผมก็เลยต้องบอกเพื่อนๆไว้อีกทีนึงก็ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะครับ มีผู้ติดตามเยอะนะครับ แล้วก็มีผู้ชมเยอะๆขึ้นมาเนี่ย แล้ว ทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะ คือความเป็นความเป็นครีเอเตอร์ของผมนั้นสูงขึ้น ก็อาจจะมีโอกาสได้แจกของดีๆกับเขาบ้างนะทุกคน แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าของไม่ดี แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะครับ บางคนอยากได้หุ่น บางคนอยากได้ปืน อะไรพวกนี้นะครับ ผมเองก็ไม่สามารถจะช่วยได้ทั้งหมดนะ โอเคครับผม ก็หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กันเยอะๆด้วยนะทุกคนนะครับ บางทีคนดูเยอะมากเลย แต่ไม่ยอมกดไลค์ให้ผมเลยนะครับ ไปอ้อนกันมากพอละ ไปจับรางวัลกันดีกว่า เอาละครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เว็บไซต์การแจกของรางวัลอันเดิมที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับผม ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับผู้โชคดีกันเลยครับ ดูที่ว่าวันนี้ทั้งห้าท่านนั้นจะเป็นใครบ้างนะ นะครับ ตอนนี้มีผู้ทำกฎกติกาถูกต้องก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่านเท่านั้นเองนะ มาดูครับ เมื่อกี้นะครับ มีเจ้าเฟรม มีเจ้าใครเจ้าใครโผล่หน้าขึ้นมา แต่คนที่ได้ครับ เป็นคุณมาลีนครับผม มาลีนบาคาลู นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ค ไอ ดี แป๊บหนึ่งนะ ว่า ไอ ดี มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังไม่ได้รับของรางวัลจากผมเลยนะครับ นะ สักครั้งเดียวนะ ก็มีโอกาสได้รับของรางวัลครับผม อ่ะ โอเค นะครับ คนแรกยังไม่ใช่ประชาชนพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ชาวไทยนะครับ ก็เป็น ยังเป็นคนอื่นอยู่นะ ยังเป็นต่อไปครับ อ้าวมีพี่บ่าวชาโผล่ขึ้นมาครับ สองเที่ยวเลย แต่ยังไม่หยุดอยู่ตรงนั้นครับ มาหยุดอยู่ที่คุณวีแลสครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ คุณวีแลส เทเพสนะครับ อ่า เขาบอกว่า good luck to everyone นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ก็แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้โชคดีแล้วครับผม เดี๋ยวเช็ค ไอ ดี ให้เรียบร้อยครับ ว่าเคยได้รับรางวัลจากครั้งที่แล้วมาหรือเปล่านะ ก็โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดแต่อย่างใดนะ ก็ไม่น่ามีปัญหาในการรับของนะครับ คนต่อไปครับผม คนที่สามครับ ว่าจะเป็นใคร ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ก็ยังไม่ใช่คนไทยอยู่ดีครับ นะครับ คุณอะไรเนี่ย อ่านยากครับ คาร์ดรอย คานดอย นะครับ น่าจะเป็นคันดอย นี่ผมพยายามออกเสียงให้เป็นภาษาอังกฤษมากมากเลยนะ คันดอย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม บอกว่า thank you to give away ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะ นะครับ ไปดูคนที่สี่ครับ อุ๊ย ชื่อเลยครับผม ชื่อมันเลยขึ้นไป อ้าว ถึงภาพจะไม่เต็มครับ อ้าว เลื่อนลงมานิดนึง แต่ก็เป็นคุณธีรนัย เฮ้ย นี่ เอฟ ซี ขาประจำครับ บ่นมาหลายต่อหลายครั้งเลยนะ ว่าไม่ได้สักที ไม่เคยได้กับเขาสักครั้ง แต่ครั้งนี้ครับ นะครับ คุณธีรนัยก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ โอ้โห แล้วมาเป็นคนที่เท่าไหร่เนี่ย คนที่สี่ เกือบจะสุดท้ายเลยครับผม คนที่สี่ฮะ นะครับ รอบนี้ขอให้ผมได้สาธุ สาธุด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ให้ผมบ่อยๆนะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคุณธีรนัยครับ ไปดูคนสุดท้ายครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห อ่ะ เฮ้ย นี่ก็คนไทยนี่ จงออก จงออกนะครับ มาเป็นของผม คุณ เจ คิว แซด นะครับ ผมขออ่านอย่างนี้ก็พอเนาะ เพราะไม่รู้จะอ่านยังไงก็ต้องอ่านตามนี้ครับ คุณ เจ คิว แซด นะ ซี เอ็กซ์ ครับ นะ คาถาของคุณนั้นได้ผลจริงๆ ได้ผล ได้ผลจริงๆครับผม โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม อ่ะ สุดท้ายเราก็แจกจนครบ ห้า คนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้ง ห้า คนอีกครั้งนะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับของรางวัลก็ต้องสู้ๆต่อไปครับ เพราะยังมีอีกเยอะ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ จนกว่ามันจะเจ๊งกันไปข้างหนึ่งเลยครับผม ว่าไปนั่นเลย เอาละครับผม ก็ขอให้ทุกคนนั้นดูแลสุขภาพนะ ใกล้ถึงสงกรานต์นั้นก็คือวันปีใหม่ไทยครับ จะได้พบเจอญาติพี่น้องนะครับ ด้วยสุขภาพที่แข็งแรง ความรู้สึกดีๆนะครับผม ซึ่งผมเองก็ขอให้พรให้ทุกคนนั้น จงมีความสุขครับผม และมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ยิ้มเข้าไว้ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รักนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม